ดูข่าวดูคลิปโอ้โหนะครับตำรวจไทยเนี่ยเป็นหากินเก่งขนาดครับ ปรากฏว่าคนจีนมาแอวเมืองไทย เปิ่นจ้างตำรวจนำหน้าหรอก นะถ้าเดินนำหน้ายังปอว่านะครับเนี่ยเอารถหวอเอารถหลวงไปนำถ้าเอารถเก๋งนำคิดเจ็ดปัน เอารถมอเตอร์ไซค์นำแห่งกันหนึ่งคิดแห่งหกปันเป็นหมื่นสามครับ คนจีนเป็นก็เลยบอกว่าโอ้ยมาประเทศไทยมีตังค์สักอย่างเลยนะครับ ทำได้ทุกเรื่อง ถึงว่าโจรมาอยู่ประเทศไทยมันนักพอจะอี้ก็ว่าจะได้ครับ มันยังมาหากินเก่งแต่กินเก่งว่า เต่าตีหันนะครับไปรีดไปไถพ่องเออเคยได้ยินเก็บไตโตะไตตงพ่องไอ้นี่ได้ยินครับนะเรียกทรัพย์รีดทรัพย์พ่องอันนี้ได้ยินครับแต่เอารถบ่อน้ำเนี่ยกำลังหาได้ยินนี่แหละครับ อยากจะรู้ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพิ่นจะตั้งข้อหาอย่างนะครับ ผิดวินัยจะได้มันกับผิด แต่ข้อหาคดีอาญาพอพอแล้วตำรวจเพิ่นจะตั้งข้อหา ฝ่ายเดียวกันเป็นจะได้พ่อง ยักยอกทรัพย์สินหลวงก่อเอาของหลวงไปใจนะครับรถหลวงไปใจน้ำมันไปใจหรือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือเปล่า นะครับอันนี้คือสังคมไทยครับมันเป็นปัญหาจี้แหละครับหากินเก่งขนาดเนาะอันนี้ก็ฝากไว้ที่นะครับดูข่าวดูคลิป อดเอามาอู้บ่ได้ตำรวจไทยเปิ่นหากินเก่งครับมีอำนาจแต่ใดใจอำนาจนั่นทำมาหากินกันถึงว่านะครับตู้ห่าวมันถึงเจริญงอกงามเจริญเติบโตในยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับมีทรัพย์สินเป็นหมื่นล้านป๊าดตะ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 นะครับนี่คือประเทศไทยเอาละครับวันนี้เอาตีแล้วครับมาฝากครับสวัสดีครับ